ยินดีต้อนรับสู่ Car Central วันนี้เราจะพาคุณเจาะลึก Isuzu ThunderRide ปี 2026 รถยนต์ที่ทุกคนรอคอยสร้างความฮือฮาไปทั่วโลกยานยนต์ แม้ว่ารายละเอียดอย่างเป็นทางการจะยังไม่เปิดเผย แต่ความตื่นเต้นเร้าใจของรถกระบะรุ่นนี้ก็จับต้องได้ ทั้งผู้ที่ชื่นชอบและผู้เชี่ยวชาญในอุตสาหกรรมต่างตั้งตารอการเปิดตัวอย่างเต็มตา เราได้รวบรวมข่าวลือและข้อมูลล่าสุดที่ได้รับการยืนยัน เพื่อให้คุณได้เห็นภาพอย่างครอบคลุมว่าคุณจะคาดหวังอะไรจากรถรุ่นใหม่ที่น่าเกรงขามคันนี้ ชื่อ ThunderRide เองก็สื่อถึงพลังและการผจญภัยสอดคล้องกับชื่อเสียงของ Isuzu ในการผลิตรถกระบะที่แข็งแกร่งและเชื่อถือได้ ออกแบบมาเพื่อรับมือกับทุกความท้าทาย หนึ่งในจุดเด่นที่ถูกพูดถึงมากที่สุดของ Isuzu ThunderRide ปี 2026 คือตัวเลือกระบบส่งกำลังคาดการณ์ว่า Isuzu จะนำเสนอเครื่องยนต์ที่หลากหลาย รวมถึงตัวเลือกเครื่องยนต์ดีเซลที่ทรงพลัง ซึ่งเป็นตัวเลือกหลักในตลาดต่างประเทศหลายแห่ง ซึ่งแน่นอนว่าจะดึงดูดผู้ซื้อที่ให้ความสำคัญกับแรงบิด ความสามารถในการลากจูงและประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิงสำหรับงานหนัก นอกจากนี้ยังมีความเป็นไปได้สูงที่จะใช้เครื่องยนต์เบนซิน ซึ่งตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าที่กว้างขึ้น ซึ่งอาจต้องการการขับขี่ที่นุ่มนวลและเงียบกว่าสำหรับการเดินทางในชีวิตประจำวันและการเดินทางที่เบากว่า ยิ่งไปกว่านั้นด้วยการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วของอุตสาหกรรมยานยนต์ไปสู่การใช้ไฟฟ้า ข่าวลือเกี่ยวกับรถยนต์ไฮบริดหรือแม้แต่รถยนต์ไฟฟ้าล้วนก็เริ่มแพร่สะพัด แม้ว่าเรื่องนี้จะยังไม่ชัดเจนนัก แต่ก็ไม่น่าแปลกใจที่จะเห็น Isuzu เปิดรับเทคโนโลยีที่ยั่งยืนในรถยนต์รุ่นยอดนิยมในอนาคต โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาถึงสภาพการแข่งขัน นอกเหนือจากห้องเครื่องแล้วคาดว่าดีไซน์ภายนอกของ Isuzu ThunderRide ปี 2026 จะสร้างความโดดเด่นแม้ว่าจะยังไม่มีการเปิดเผยภาพอย่างเป็นทางการ แต่ภาพร่างและภาพคอนเซปต์อาร์ตที่หลุดออกมาก็ชี้ให้เห็นถึงรูปลักษณ์ที่ดุดันและทันสมัยยิ่งขึ้น เราคาดการณ์ว่ากระจังหน้าที่โดดเด่น น่าจะมีขนาดใหญ่และโดดเด่นกว่ารุ่นก่อนหน้า ขนาบข้างด้วยไฟหน้าและดีไซน์โฉบเฉี่ยวที่ผสานเข้ากับเส้นสายของตัวรถได้อย่างลงตัว รูปลักษณ์โดยรวมคาดว่าจะยังคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ความแข็งแกร่งของ Isuzu แต่ยังคงรายละเอียดที่ประณีตและการปรับปรุงด้านอากาศพลศาสตร์ สัมผัสได้ถึงท่าทางที่บึกบึนยิ่งขึ้น บังโคลนที่เด่นชัดและล้อดีไซน์ใหม่ที่ช่วยเสริมความโดดเด่นบนท้องถนน กระบะบรรทุกสัมภาระได้รับการออกแบบเพื่อการใช้งานจริงและความทนทาน พร้อมนวัตกรรมใหม่ๆที่อาจเพิ่มเข้ามาไม่ว่าจะเป็นจุดยึดและตัวเลือกแผ่นรองพื้นกระบะ เมื่อก้าวเข้ามาภายใน Isuzu ThunderRide ปี 2026 คาดว่าจะได้เห็นความก้าวหน้าครั้งสำคัญในด้านความสะดวกสบาย เทคโนโลยีและการเชื่อมต่อ Isuzu ได้พัฒนาอย่างต่อเนื่องในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเพื่อยกระดับประสบการณ์